สวัสดีครับเรสสายตีมิวสิคครับผมอยู่กับวินเทจสวยๆกันต่อนะครับผมก็คลิปนี้เหมือนเดิมเลยขออนุญาตทำเป็นคลิปรวมแล้วกันนะครับผม2ตัวนี้นะครับก็ <coughs> เพิ่งจะ set up และเปลี่ยนสายทำความสะอาดเพิ่งจะเสร็จไปนะครับวันนี้ก็เสร็จแค่2ตัวพอดีว่างานแพ็คค่อนข้างจะเยอะเลยแล้วก็วันนี้เตรียมส่งภาคใต้เพราะว่ามันมี งานที่ค้างอยู่ยังไม่เสร็จเลยนะครับผมช่วงนี้ภาคใต้ส่งของอาจจะล่าช้านิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามีปัญหาผลกระทบตั้งแต่น้ำท่วมมานะครับผมโอเค เหมือนเดิมเลยนะครับผมใครพร้อมปิดทักแชทส่วนตัวได้เลยแคปรูปแล้วก็ส่งเข้ามาได้เลยบอกราคาผมด้วยนะบางทีผมจำราคาไม่ได้นะครับ <coughs> มาFG 250S Japan นะครับผมตัวนี้ผมฝังระบบไฟฟ้าให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ขวานตูดตรงนี้นิดหน่อยดึงจุกออกนะครับผมเหมือนเดิมเลย ใครอยากจะเอาไปเล่นลุยงานเอาไปเล่นเปิดหมวกเอาไปเล่นในวงเล่าก็แล้วแต่นะครับผมตัวนี้บอกก่อนนะสภาพดีมากนางฟ้าเลยและเป็นสีที่ หายากด้วยนะครับผมสำหรับ Yamaha พวกสีนี้ Japan นะครับผม โอเค <coughs> มาเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อน รายละเอียดการจัดส่งเหมือนเดิมเลยนะครับผมโอนเต็ม180เก็บปลายทาง250 บาทนะครับผมกรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านนะครับผม เมื่อคืนก็เจอ <coughs> ลูกค้าถามแล้วจริงๆผมไม่ค่อยเจอนะคำถามแบบนี้ นานมากแล้วขอคุยนิดนึงทำไมต้องเก็บปลายทางแล้วทำไมต้องให้มัดจำล่ะแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าคุณจะส่งของจริงหรือเปล่า ผมไม่เคยเจอคำถามแบบนี้มานานแล้วนะน่าจะหลายเกือบปีแล้วมั้งนะครับผมก็ผมเคยอธิบายไปให้แล้วรอบหนึ่งหรือไม่จริงๆผมไม่ต้องอธิบายก็ได้นะอยากให้ลูกค้าคิดเองอยากให้คนที่ถามอ่ะอยากให้เขาคิดเองดีกว่า ทำไมถึงให้มัดจำโอเคนะครับผมแค่นี้แหละ <laughs> มาเดี๋ยวขออนุญาตเล่นตัวนี้ให้ฟังก่อน อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมนะครับผม ตัวนี้สวยมากเลย เสียงดีนะตัวเนี้ย ผมใช้ปิกอัพของ Morris นะเสียงดีใช้ได้เลยแหละ มันมีตัวปรับ volume กับโทน อันนี้ก็โทน แต่จริงๆเราปรับให้มันอยู่กึ่งกลางให้เบสมันออกด้วยนะครับผม เนี่ย ใช้ง่ายนะครับผม โอเค อันนี้คือเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดแอมก่อน <coughs> แล้วเรามาฟังเสียงกีตาร์เปล่ากันดู <coughs> ดึงสายแจ็คออกก่อน อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่า โอเคก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม สวยตัวนี้สวยมากนะครับผมเดี๋ยวผมลงให้เป็นสภาพนางฟ้าเลยแล้วกันนะครับผมคำว่าสภาพนางฟ้าไม่ใช่ว่าไม่มีตำหนิเลยไม่ใช่นะครับผมก็คือโดยรวมแล้วกีตาร์มันสวยนะอาจจะมีริ้วรอยบ้างเป็นธรรมชาติของกีตาร์มือสองนะครับผมใครพร้อมปิดได้เลยนะ FG 250S Japan นะครับผม โปร่งไฟฟ้านะครับผมไล่ให้ดูตั้งแต่หัวเลยลูกค้าดูไปด้วยนะรายละเอียดทุกอย่างผมจะอธิบายไว้ให้ตัวต่อตัวของตัวนั้นเลยนะครับผม บางทีผมอาจจะไม่เจอริ้วรอยตรงไหนลูกค้าก็พยายามสังเกตแล้วก็ดูไปด้วยนะครับผมแต่ว่าผมจะบอกทุกจุดนะครับผมของกีตาร์นะครับโอเค หัวสวยเลยตามนี้เลยนะครับผมไม่มีริ้วรอยเลย ลูกบิดเดิมๆของมันเลยนะครับผม Yamaha Japan มีรอยตรงนี้นิดหน่อยเห็นไหมขาวๆนี่แหละนะครับผมแล้วก็มีรอย ฝ้านิดหน่อยตรงนี้อย่าไปซีเรียสมันนะครับผม คอ มอฮอกนะครับผมสวยมากเลยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับมี ช้ำตรงนี้นิดหน่อยแทบจะมองไม่เห็นเลยมองเห็นไหมเอ่ยนิดเดียวครับผม ตามนี้เลย ข้างหลังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมสวยมากนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวลงให้เป็นนางฟ้าเลยนะครับข้างๆนะครับผมอาจจะมีตรงนี้นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง ส่วนใหญ่รุ่นพวกนี้สภาพดีๆไม่ค่อยเจอนะครับผมบางทีถ้าเป็นพวก สภาพถ้าเป็นเท่าที่เจอส่วนใหญ่พวกขนแมวเยอะนะครับผมอันนี้มันเหมือนติดสีนะ ลูกค้าลองหาน้ำยาเช็ดดูนะมันเหมือนติดสี นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับไม่มีอะไรมากตัวนี้สภาพนางฟ้าเลย สายที่ผมขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์11นะครับผม touching ไม่ต่ำมากไม่สูงมากจนเกินไปใครที่เล่น touching ต่ำๆ 1.7 1.5 ซื้อขายกับผมไม่ได้นะครับ <laughs> คือกีตาร์ผมที่ร้านทุกตัวผมไม่ได้แต่ง touching ต่ำขนาดนั้นนะครับผมแต่งไว้ที่มาตรฐานของกีตาร์นะครับผม 2.25 2.5 2.7 ถ้าผมเล่นอยู่ที่ประมาณ 2.7 นะครับผมกำลังดี หางเสียงไม่สั้นมากจนเกินไปหางเสียงกำลังดีตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 2.5 2.6 นะครับผมไม่ต่ำมากไม่สูงมากจนเกินไปกำลังดีเลย โอเค สวยครับตัวนี้สวย เพิ่มระบบไฟฟ้าให้เรียบร้อยเฉพาะแต่ภาคไฟฟ้านี่ก็1,000 กว่าบาทแล้วนะบอกไว้ก่อน ตัวนี้ 6,500 ใครพร้อมปิดได้เลยนะครับผมไม่ต้องคอมเมนต์นะครับผมสนใจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับผมรายละเอียดการจัดส่งตามที่ผมแจ้งไว้ให้นะครับผมโอเคตัวที่1นะครับผมสวยมากตัวนี้ มา 6,500 ครับตัวนี้ หลังเต่า <coughs> ทอร์นาโด TR 601 Japan เขียวมรกตนะครับผมสวยมากตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียบไฟฟ้าเล่นฟังก่อน <coughs> เมื่อคืนตื่นขึ้นมาเจอคอมเมนต์ใน YouTube คอมเมนต์หนึ่ง กีตาร์เหมือนจะเสียงดีนะพี่แต่ผมรำคาญพี่เล่นชิบหายเลยเขาบอก ผมก็เลยตอบกลับไปมึงรำคาญมึงก็ไม่ต้องฟังดิวะ <laughs> ผมไม่ได้ใช่นักดนตรีนะครับผมเป็นพ่อค้าขายเครื่องดนตรีผมมาเล่นพยายามเล่นคอร์ดให้ลูกค้าได้ฟังตัวโน้ตชัดๆผมเป็นพ่อค้าผมไม่ใช่นักดนตรีนะครับผมลูกค้าอีกท่านที่มาคอมเมนต์ใน YouTube เมื่อคืนทำความเข้าใจใหม่นะแล้วก็ผมไม่ได้ขายให้คุณผมขายให้กลุ่มลูกค้าผมนะครับผมถ้าไม่ได้มีการซื้อขายกับผม <laughs> อยู่เฉยๆเชื่อผมนะครับผม มันจะได้เป็นผลดีกับตัวของคุณเองด้วยนะครับโอเค <coughs> เกรียนคีย์บอร์ดมันเยอะนะจริงๆ <laughs> ขายของออนไลน์ผมเจอแต่ผมบางทีผมก็ให้ค่าบางทีผมก็ไม่ให้ราคานะครับผมพวกนี้ผมจะให้ค่ากับลูกค้าผมที่ทักมาซื้อของนะครับผม โอเคถ้าคุณให้เกียรติผมผมก็ให้เกียรติคุณเหมือนกันนะครับ ตัวนี้สวยนะตัวนี้น่าเล่น อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมนะ เอกลักษณ์ของหลังเต่าเนื้อเสียงมันจะออกแบบ แต่เสียงดีนะตัวนี้เสียงดี คือมันเป็นไฟเบอร์มันจะให้เสียงออกมาเหมือนกีตาร์โปร่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับผม ผมพูดจริงเลยอะปิกอัพของ Morris อะที่มันทำออกมาพวกงานญี่ปุ่นนะ ปิกอัพ ของ Morris เกือบทุกตัวเลยนะ คุณภาพใกล้เคียงทาคามิเนะหมดเลย อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับผม ผ่านผมจับมาหลายตัวแล้ว เนื้อเสียงมันออกอุ่นละมุน ผมว่ามันแนวของทาคามิเนะหมดเลยนะครับผม หรือเปล่านะผมอาจจะคิดไปเองหรือเปล่า อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปิดแอมก่อนเดี๋ยวฟังเสียงกีตาร์เปล่าๆกันดู เสียงดีมาก เนี่ยเสียงดีมาก โอเคนะครับผมตัวนี้ผมขึ้นเป็นสายเบอร์ 11 ให้นะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากอาจจะมีคือว่าเดี๋ยวผมไล่ให้ดูตั้งแต่หัวก่อนดีกว่า อ่ะตามนี้เลยลูกค้าลองดูไปด้วยนะครับผมหัวสวยลูกบิด Morris นะครับผมอาจจะมีริ้วรอยพวกขอบข้างๆตรงนี้เล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับ คอเป็นไม้มะฮอกไม้เนื้อแข็งเลยนะครับผมสวยครับตัวนี้สวย อ๋ออันนี้ติดคราบไม่ใช่ มีที่ห้อยสายสะพายด้วยนะครับผมใส่ฐาน9โวลต์ปรับ volume กับโทนนะครับผมเช็คฐานได้นะครับว่าฐานมีไหมเสียบสายแจ็คตรงนี้มีที่กันลื่นด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นเขียวมรกตสวยมากเลยก็อาจจะมีพวก ริ้วรอยอะไรประมาณนี้เล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้ทั่วไปลูกค้าดูไปด้วยดูตามนี้เลยนะครับผมเนี่ยพวกขาวๆเนี่ยมันมีเล็กๆน้อยๆทั่วไปจริงๆมันก็ไม่น่าเกลียดครับผมเนี่ยสีจริงๆของมันเนี่ยเป็นสีเขียวออกอมดำนะครับผม แต่ว่าผมพยายามเปิดไฟให้มันเห็นตำหนิเยอะๆนะครับผมมีริ้วรอยตรงไหนลูกค้าก็สังเกตเอาไปด้วยนะครับ โอเค <coughs> ตัวนี้ 6,950 นะครับผมสนใจทักแชทส่วนตัวปิดได้เลยฝากสีเขียวจริงๆรุ่นนี้601อ่ะเขาเล่นตอนนี้8นิดๆแล้วนะครับผมกีตาร์พวกนี้มือหนึ่งไม่มีจำหน่ายแล้วนะลูกค้าไม่ต้องไปหามือหนึ่งเล่นนะครับผม โอเคฝากด้วยนะครับผมก็วันนี้มี2รุ่นนี้ใครชอบตัวไหนปิดตัวไหนก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับผมรายละเอียดทุกอย่างตามที่ผมอธิบายไว้ให้หมดแล้วนะครับโอเคสวัสดีครับ